ในส่วนของทางการไทยก็ชัดเจนนะคะว่านับจากวันนี้ไปเรายังไม่ได้หยุดปฏิบัติการในการที่จะไปนำคนไทยกลับบ้าน เพราะฉะนั้นคนไทยนะคะที่ต้องการกลับบ้านมีการแจ้งความประสงค์ใดๆนะคะ ทางการไทยเองก็พร้อมมีการประสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินในพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ หรือจะนำเที่ยวบินจากเราไป ถ้ามีจำนวนคนไทยที่จะเดินทางกลับมากเพียงพอ พร้อมที่จะปฏิบัติการช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะ
ใช่ก็คือจากชุดของการอพยพของคนไทยที่แจ้งความประสงค์มาก่อนหน้านี้ที่เมื่อวานเราก็คุยกับทางรัฐมนตรีพิพัฒน์
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะว่าก็ จะครบจบจำนวนเนี่ยก็คือ 8,000 กว่าราย
ค่ะ ก็น่าจะเป็นวันนี้
ที่ วันนี้ใช่และทีนี้หลังจากนี้เดี๋ยวดูจำนวนอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีความประสงค์เพิ่มเติมมาขนาดไหนก็คงจะค่อยดูกันว่าจะกลับมาทางกองทัพอากาศจะกลับไปรับหรือว่าก็จะทยอยกลับมาทางสายการบินพาณิชย์จากทางอิสราเอล
ใช่ค่ะเขายังมีเที่ยวบินนะคะที่สามารถเดินทางมาที่ประเทศไทยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการประสานอย่างใกล้ชิด เราก็ต้องมีการติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วนะคะ ประเด็นเรื่องของคนที่เดินทางกลับจากอิสราเอลแล้วต้องเสียตังค์ในการที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเอง เดินทางจากพื้นที่ที่จะมาขึ้นเครื่องและกลับประเทศไทยเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลไทยเองประกาศชัดเจนว่าสามารถที่จะเบิกได้ทุกบาททุกสตางค์ใช้คำนี้เลยนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้นะคะเข้าใจว่าทางรัฐบาลเองนะคะ ในส่วนของรัฐมนตรีแรงงานเองก็มีการประสานอย่างใกล้ชิดแล้วประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ตกเบิกไม่ได้ก่อนหน้านี้ ไปยื่นเรื่องแล้วเกิดติดปัญหานะคะ ตอนนี้กลับไปยื่นใหม่ได้แล้ว เขาบอกว่าทะลุทะลวงทุกช่องทางที่เป็นปัญหาสามารถประสานแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกจังหวัดรับรู้รับทราบข้อมูลตรงกัน
ครับแต่เมื่อวานเนี่ยมีการเปิดเผยเรียกว่าเปิดใจแรงงานที่อยู่ที่นู่น
ค่ะ
ซึ่งอาจจะอยู่ไกลจากพื้นที่สีแดงที่อยู่บริเวณฉนวนกาซาห่างออกไปสักหน่อยเนี่ย
ที่เขาไม่ยอมกลับกันใช่ไหม
คือเขาไม่ยอมกลับเพราะเขาบอกว่าคือสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันยังพอมีเสบียง
ค่ะ
มันยังสามารถซื้อพวกอาหารที่สามารถเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้และก็อยู่ไกลจากพื้นที่เขาบอกว่าเขาบางคนเนี่ยคือเพิ่งจะไปทำงาน
ค่ะ สู้รบ ค่ะ
ยังไม่ได้ใกล้หมดสัญญาหรือว่าหมดสัญญา
เขาไม่อยากเสี่ยงกลับ
ไปอยู่ปีเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็มีหนี้มีสินที่เดินทางไปเพราะฉะนั้นขอประเมินสถานการณ์เนี่ยเป็นรายวัน ไปเรื่อยๆแล้วก็เขายังมั่นใจว่าทางการอิสราเอลเนี่ยจะสามารถดูแลแคมป์คนงานที่อยู่ไกลออกไปจากพื้นที่ได้
ยังมีคนไทยอยู่ที่อิสราเอลถ้ากลับมาประมาณ 8,000 นั่นแปลว่า 20,000 กว่าคนยังอยู่ที่นั่นหรือมากกว่านั้น
ใช่หรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะว่า
ค่ะ
30,000 เศษเนี่ยมันเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่ทีนี้อย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่เลยว่าเยเมนก็เข้ามาอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
ทางอิสราเอลไม่ได้โจมตีเฉพาะแค่บริเวณฉนวนกาซาแต่ว่ามีการไปโจมตีบริเวณเวสต์แบงก์
ค่ะ
ซึ่งเวสต์แบงก์ในตอนแรกก็แทบจะเหมือนกับว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงชัดเจนแต่พอโจมตีแบบนี้เพราะว่าทางอิสราเอลเนี่ยมุ่งโจมตีไปที่บ้านของหนึ่งในกลุ่มผู้นำฮามาสอย่างที่บอกนะครับชื่อว่าซาเลอัลอารูรีซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ
เหมือนกับว่า
เขาก็เป็นหนึ่งในผู้นำกลุ่มฮามาส
เป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มฮามาสนะครับแต่ว่าตอนที่โจมตีเนี่ยเขาได้ย้ายออกไปแล้ว
ใช่เขารู้เขาไม่ได้อยู่
เหมือนกับรู้ตัวก่อน ใช่แล้วก็มีบทบาทในการเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาอาวุธของกลุ่มฮามาสเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่แล้ว
นั่นกลายเป็นว่าพื้นที่ในการทำสงครามมันเริ่มกระจายขยายวงกว้างออกไป
ยังไม่รวมตอนเหนือนะของอิสราเอลที่เชื่อมต่อกับเลบานอนนะ
ยังไม่รวมตอนเหนือ แล้วก็
ตรงนั้นก็หึ่มๆกันมาตลอดระยะนะ
สู้รบกับทางอิสบอลมาตลอด
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าคนไทยที่อยู่พื้นที่อื่นอาจจะมีความไม่ปลอดภัยในวันใดวันหนึ่งหลังจากนี้ก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ยังวิงวอนนะคะขอร้องนะคะถ้าเดินทางกลับประเทศไทยได้ขอให้เดินทางกลับมาที่ข่าวดีกันบ้างนะคะข่าวดีกันบ้างนะคะก็อย่างที่รับทราบกันไปนะคะอาจารย์วันนอร์มีการส่งทีมแล้วก็ตัวแทนไปเจรจาในการช่วยเหลือคนไทยที่เป็นตัวประกันให้สามารถที่จะได้รับการปล่อยตัวและกลับมาอย่างปลอดภัยได้
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้ต้องบอกเลยสัญญาณบวกและมีข่าวดีเขาบอกว่าการเจรจาจบลงแล้วฮามาสรับปากจะปล่อยตัวประกันคนไทยแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่น่าจะเป็นล็อตแรกๆที่จะได้รับการปล่อยตัว
เรียกว่าการเจรจาเรื่องของการปล่อยตัวเนี่ยจบครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะ
จบความเรียบร้อยหลังจากเจรจากันมา 2-3 ครั้งเพียงแต่หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของรัฐต่อรัฐและ
ค่ะ
ที่จะไปดำเนินการหลังจากนี้จะเอาคนออกมานอกพื้นที่อย่างไร
ค่ะ
การเจรจาเนี่ยสำเร็จแต่ทีนี้ปัญหาและเงื่อนไขมันติดอยู่ตรงที่ว่า เท่าที่ทราบมานะตอนนี้จากฝั่งที่เป็นทีมเจรจาคือตัวประกันเนี่ยน่าจะอยู่ในบริเวณฉนวนกาซา
ค่ะ
คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าตัวประกันไปอยู่ณบริเวณใด
ใช่เพราะว่าเขาทำอุโมงค์แล้วเครือข่ายอุโมงค์เนี่ยเป็นใยแมงมุมลองคิดดูว่าเครือข่ายใยแมงมุมแสดงว่าเขามีโครงข่ายทะลุทะลวงเผลอๆไม่รู้กี่ชั้นลงไปไม่มีใครรู้
ครับ ใช่ฮะแต่พอฉนวนกาซามันถูกโจมตีเรียกว่าภาคพื้นอย่างหนักหน่วงเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้กลายเป็นว่าการที่จะเอาตัวประกันเข้าหรือออกหรือใครก็ตามที่เข้าออกบริเวณฉนวนกาซามันเป็นไปยากแล้วมันก็ไม่มีความปลอดภัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงต้องรอดูว่าอิสราเอลจะมีการหยุดโจมตีช่วงไหนเพราะอิสราเอลก็ประกาศกร้าวเลยบอกว่าจะไม่มีการหยุดยิง
แล้วจะกำจัด ฮามาสให้หมดไปจากพื้นที่ฉนวนกาซาด้วย
แล้วจะเอาตัวประกันไทยออกมายังไงดีล่ะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการประสานกันต่อแต่เรามาดูนะคะคำยืนยันที่บอกว่าเป็นข่าวดีเจรจาจบแล้วเรียบร้อยแล้วจะมีการปล่อยตัวคนไทยเป็นล็อตแรกๆนะคะเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะคุณไซยิดนะคะสุไรมานฮูไซนีเป็นผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์แห่งประเทศไทยซึ่งสำนักข่าวไทยเขาได้มีโอกาสในการสัมภาษณ์ด้วย
ครับ
ไปฟังเสียงพร้อมๆกันค่ะ
อันนี้ก็มีการคุย กัน 2-3 รอบแล้วนะครับ และเมื่อวานก็ไปจบที่ทำเนียบท่านประธานาธิบดีโดย ที่ปรึกษาของท่านประธานาธิบดีให้เกียรติในการที่เป็นเจ้าภาพซึ่งผมโพสต์ไปแล้วในเฟซนะครับ ก็ถือว่าการเจรจาก็คือจบ แทบที่จะเรียกได้ว่า จบสมบูรณ์ หรือว่าทางฮามาสก็ตกลงที่จะปล่อยตัวคนไทยทั้งหมด นะครับ ติดอยู่แค่เงื่อนไขของเวลา และก็ความปลอดภัย คือความปลอดภัยเนี่ยตอนนี้ตัวประกันทั้งหมด ถูก เก็บไว้ที่กาซา ทั้งการเข้าออกกาซาเนี่ย ยังเป็น สิ่งที่ยังทำไม่ได้เพราะว่า อิสราเอลโจมตีไม่หยุด กับทั้งเส้นทางเข้าออก ของเมืองกาซา ก็เลย ตัวกันจะไม่ปลอดภัยถ้าออกไปช่วงนี้ จนกว่าอิสราเอลจะหยุดยิงหยุดโจมตี หรือว่ายอมรับ การหยุดยิงตามที่ สหประชาชาติได้ประกาศเอาไว้ซึ่งตอนนี้ก็ ทั้งอิสราเอลทั้งอเมริกาก็ไม่รับ
เสียงยืนยันมีหลายคนเขาถามว่าสัญญาณบวกข่าวดีมาหลายรอบแล้วอยากจะเห็นสัญญาณที่สามารถที่จะต้อนรับคนไทยกลุ่มนี้กลับประเทศไทยอ่านรอแล้วกันนะคะยังมีอุปสรรคปัญหาบางส่วนที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการปล่อยตัวแต่การที่จะนำคนไทยนะคะออกจากจุดที่เขาเอาไปเก็บตัวไว้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
ยืนยัน ครับ ใช่แต่ว่ามันอาจจะพอมีทางเพราะว่าเราได้ยินข่าวมาตลอดว่าทางการอียิปต์เนี่ยมีการเปิดช่องทางด่านราฟา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะลำเลียงความช่วยเหลือส่งเข้าไปเมื่อมีความจำเป็นแต่ไม่ได้เปิดเวลาที่จะให้ใครเข้าหรือออกเพราะฉะนั้นใช่ตรงนี้อาจจะเป็นช่องทางที่ทางผู้นำเชียร์ของไทยที่ได้พูดเมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวไทยว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางได้แต่มันขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลของเราเนี่ยจะไปเจรจาขอความพิเศษจากไทยอียิปต์ที่จะส่งคนเข้าหรือออกไปท่องทางนี้มันจะเป็นไปได้ไหม
ค่ะ เขาจำกัด ค่ะ
ซึ่งวันนี้มันก็จะไปตรงกับที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศคุณปานปรีที่วันนี้วันที่1พฤศจิกายนไปเจรจากับทางการอียิปต์ที่ไคโร
ใช่ค่ะ ก็ต้องประสานกันทุกภาคส่วนนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องเจรจากับอิสราเอลด้วยว่าช่วงระยะเวลาต้องมีประกาศช่วง
วันนี้ ใช่
ระยะเวลาในการหยุดรบด้วยนะไม่งั้นระหว่างลำเลียงมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรก็ต้องมีการประสานกันทุกฝ่ายทุกช่องทาง
ครับ
นะคะเราก็รอรุ้นกันไปนะคะมีสัญญาณบวกสัญญาณดีเราก็มาบอกกันอย่างน้อยก็เป็นความหวังเราเชื่อว่าญาติพี่น้องของคนไทยเนี่ยที่เรียกว่ามีตัวประกันคนไทยญาติของตัวเองอยู่ในนั้นเนี่ยเขาก็รุ้นด้วยใจจดใจจ่อเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นภาพเลยแต่ได้เพียงแต่ได้ยินข่าวว่าทางฮามาสเขาดูแลตัวประกันอย่างดีมีการดูแลเจ็บป่วยรักษาอะไรต่างๆแต่ยังไม่ได้มีการเห็นภาพเลยว่าสภาพความเป็นอยู่จริงๆคืออะไร
ใช่ไม่มีใครสามารถรู้ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยืนยันกลับไปที่เราแจ้งข่าวทุกๆครั้งกันมาตลอดว่าการเจรจามีความคืบหน้าการเจรจามีความคืบหน้าจนมาล่าสุดที่พูดถึงเรื่องช่องทางที่เป็นไปได้เรื่องด่านราฟา
ค่ะ
มันก็ไปสอดคล้องกับที่รัฐบาลส่งไปเจรจากับกาตาร์กับอียิปต์ซึ่งน่าจะเป็นข้อมูลที่ได้รวบรวมจากฝั่งเจรจาที่ทาง ประธาน วันหมัดนอมทาเนี่ยได้ส่งไปเป็นทีมเจรจามีข้อมูลกลับมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะการเจรจาต้องประสานทุกช่องทางไปจนถึงจุดสุดท้ายในการที่จะรับคนไทยหรือกลุ่มต่างๆเหล่านี้กลับมาด้วยนะมันต้องคุยกันในทุกมิติทุกช่องทางในการให้ความช่วยเหลือด้วย
เพราะฉะนั้นวันสองวันนี้รอฟังอาจจะมีข่าวดีเพิ่มเติมเรื่องของการปล่อยตัวประกันชาวไทยจะ19หรือ22คนว่าไป
นะคะ ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ส่งชื่อไป
นะฮะ
22 แต่ทางนั้นมี
ใช่
19 ก็ต้องไปดูกันแต่ว่าจะกี่คนก็ตามนะคะเราอยากจะได้เห็นอย่างน้อยชุดแรกไม่ทั้งหมดหรือบางส่วนคนไทยเนี่ยได้รับการปล่อยตัว
ครับ
ปล่อยมา2ล็อตแล้วยังไม่ได้มีคนไทยนะคะเราต้องรอรุ้นกันว่าล็อตต่อไปจะเป็นคนไทยพี่น้องคนไทยของเราเอง